สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆมาดูกันนะครับเป็นเครื่องพิมพ์นะครับ Epson L210 เจ้าของบอกว่าไม่ได้ใช้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับเหตุที่ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่านี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับข้างล่างนะครับหมึกนะครับมันรั่วจาก ด้านล่างของตัวเครื่องปริ้นนะครับซึ่งอาการนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก ตัวซับหมึกเต็มนะครับมันก็เลยทำให้มีหมึกนะครับมันไหล ออกมาจากตัวเครื่องปริ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ เปรอะเปื้อนไปหมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราแกะเครื่องดูนะครับว่าจะเป็นเหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้หรือเปล่านะครับ อุปกรณ์นะครับก็ไขควงนะครับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องของ คุณครูท่านหนึ่งนะครับท่าน ให้มาดูมาซ่อมให้นะครับผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องเช็คกันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างก่อนครับนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ เยิ้มเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ หลังจากที่เราคลายน็อตตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ให้เอาตัวล็อกตรงนี้นะครับดันออกมาครับ นะครับเอาออกมาเลยครับ แกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแผ่นซับหมึกเครื่องปริ้น L210 ตัวนี้นะครับ วิธีการถอดก็อย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับนี่ อาการของมันก็เกิดจากตัวนี้นะครับเกิดจากแผ่นซับหมึกมันเต็มนะครับแผ่นซับหมึกมันเต็มหมายความว่า นะครับเวลาเรา ล้างหัวพิมพ์นะครับหรือว่าเวลาเราปริ้นไป นะครับมันก็จะมี น้ำหมึกนะครับที่มันเป็นส่วนเกินนะครับมันก็จะไหลมา เก็บไว้ที่ตัวซับหมึกตัวนี้นะครับพอมันเก็บไว้เยอะๆเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้ตัวแผ่น ซับหมึกตรงนี้นะครับมันเต็มนะครับมันไม่สามารถที่จะ ซับหรือว่าซึมซับน้ำหมึกที่มันเป็นหมึกส่วนเกินนะครับมันไม่สามารถที่จะซับได้อีกแล้วนะครับมันก็เลยทำให้หมึกมันไหลออกมานะครับ แล้วมันก็ทำให้มันเปรอะเปื้อนนะครับมันเต็มไปด้วยน้ำหมึกเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยผมบีบมานะครับน้ำหมึกมันไหลเยิ้มเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่ มันเต็มจนมัน นะครับมันไม่สามารถที่จะซับได้อีกแล้วนะครับมันเลยทำให้ มันล้นออกมาด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ มีเครื่องพิมพ์นะครับแล้วก็มีหมึกเยิ้มออกมานะครับก็ สันนิษฐานได้เลยว่ามันเกิดจากตัวซับหมึกเต็มนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่เราแกะมาแล้วนะครับเราก็จะไปล้างน้ำนะครับแล้วก็เอาไปตากให้มันแห้งนะครับจากนั้นเราก็เอามาใส่ นะครับเอามาใส่ที่ช่องตรงนี้คืนนะครับแล้วก็ใส่กลับไปคืน นะครับเดี๋ยว ผมจะนำไปล้างน้ำนะครับหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนำมา ประกอบใส่เข้าไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรานำตัวซับหมึกนะครับไปล้างน้ำนะครับแล้วก็ เอาไปตากนะครับอันนี้ผมก็ตาก จนแห้งแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวซับหมึกนะครับหรือว่าแผ่นซับหมึกของเรานะครับมันจะแบนนะครับบางนะครับแล้วมันก็จะเล็กกว่าเดิมนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับหลังจากที่เรา นำไปใช้งานนะครับเวลามันเจอน้ำหมึกนะครับเดี๋ยวมันก็จะขยายเองนะครับ โอเคนะครับเราก็จะนำมา ประกอบเข้าที่เดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะครับที่เก็บตัวซับหมึกนะครับ เราก็นำใส่เข้าไปเลยครับ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ตัวเล็กนะครับจะเป็นด้านข้างนะครับด้านข้าง อย่างนี้นะครับตัวที่เป็นรูนะครับตัวที่เป็นรูจะชิด ขอบนะครับมันจะมียาวกับสั้นนะครับเห็นไหมครับ อันนี้จะคู่กันตัวนี้จะคู่กันนะครับแบบนี้ นะครับตัวสั้นก็จะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับมันจะมีตัวล็อกตรงนี้อยู่เห็นไหมครับ ตัวสั้นก็จะอยู่ฝั่งนี้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นะ ต่อไปก็จะเป็นตัว ยาวนะครับฝั่งนี้ นะครับคนละฝั่งกัน แล้วก็จะมีตัวนี้จะเหมือนกันนะครับใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงกลางนะครับมันจะเป็น เหมือนกับ รูเหลี่ยมๆให้กับเราครับตรงกลางตรงนี้จะเป็นรูสำหรับน้ำหมึกลงไปนะครับมันจะมีตัว ที่ตัวเครื่องนะมันจะมีน้ำหมึก จะมีแท่น ไว้สำหรับน้ำหมึกไหลลงไปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวพอน้ำหมึกมันไหลลงไปนะครับ พอตัว ซับหมึกนะครับมันเจอน้ำหมึกนะครับเดี๋ยวตัวซับหมึกตัวนี้มันก็จะขยายเองนะครับมันก็จะขยายใหญ่เต็มนะครับ โอเคครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยครับประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ก็จะตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเข้าล็อกมัน อัตโนมัตินะครับ เมื่อมันเข้าล็อกแล้วเราก็ นะครับใส่น็อตขันให้แน่นนะครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับวิธีการถอดตัวซับหมึกมาล้างนะครับ เพื่อนๆก็ควรที่จะมีถุงมือนะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่หมึกนะครับ มันจะเลอะนะครับ แล้วก็เปื้อนมือเปื้อนอะไรเรานะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจะนำไปล้างนะครับ เราก็สามารถที่จะไปซื้อตัวซับหมึกนะครับ ที่เป็นแผ่นๆเมื่อกี้นะครับ เราไปซื้อที่ร้านนะครับ แล้วก็นำมาเปลี่ยนนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแบบนั้นนะครับ เราก็ควรที่จะยกเครื่องนะครับ ไปให้ทางร้านเขาติดตั้งให้เลยนะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ในกรณีที่ว่าเราอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็สามารถ ใช้วิธีนี้ได้นะครับก็คือถอดแล้วก็นำตัวซับหมึกไปล้างนะครับ ล้างน้ำให้สะอาด นะครับ จากนั้นเราก็ไปตากตากให้มันแห้งนะครับ พอมันแห้งปุ๊บเราก็นำมาประกอบเข้าให้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถต่อสายมาไว้ด้านนอกตรงนี้นะครับ อาจจะใส่เป็น ขวดเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อหมึกเข้ามาแล้วก็ให้มันลงที่ขวดเลยนะครับ พอขวดเต็มแล้วก็เอาไปเททิ้งได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับถ้าว่างเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำนะครับ ต่อสายออกมาแล้วก็ให้ตัวที่ปล่อยน้ำหมึกทิ้งนะครับ มันไม่ต้องไปลงที่ตัวซับหมึกนะครับ ให้มันออกมา ทิ้งที่ขวดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ เวลา เราจะดูว่าหมึกมันใกล้จะเต็มหรือไม่เต็มเราก็สามารถสังเกตได้นะครับ โดยสังเกตจากภายนอกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระดีๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ